โอ้ยหิวจังเลย โอ้ยพี่ขา หนูเอาลูกชิ้น10 ไม้ เฮ้ค่ะ
อีกัส อีกัส
ไป อีสัตว์แสบโอ้ย
ไม่ได้แสบนี่ลำพูนเอง
อีลำพูนมึงนัดไม่เป็นนัดเลยนะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
เอาก็เวลากระเทยอ่ะ
มีอะไรนัดมามีอะไรเนี่ย
ก็นี่ไง
คือ
สอนหน่อยได้ปะ
สอน เดี๋ยวนะที่มึงนัดกูมาเนี่ยนะคือจะให้สอนเล่นวอลเลย์บอล
ใช่ให้สอนเล่นวอลเลย์บอลไง
ทำไมฮะมึงนึกคืออะไรเนี่ยฮะอยากเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยฮะ
ก็ กูเพิ่งดูวอลเลย์บอลมาก็ช่วงเนี้ยวอลเลย์บอลหญิงเขาฮิตใช่ไหมกูก็เลยอยากเป็นนักวอลเลย์บอลกูอยากจะเป็นปลื้มจิต
เก่ามากนะ
อ่ะมึงจะไม่สอนกูเหรอ เสียดายจังเลยน้องลำพูนว่าจะสลิปให้ซะหน่อยไม่เอาละกลับดีกว่า กลับดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน สอนก็ได้ อุ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้เล่นอย่างนี้เหรอ
อย่าเพิ่งจับลูกบอลเลย
ทำไมอ่ะ
เอาพื้นฐานก่อนมึงรู้พื้นฐานไหมเรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลน่ะ
ก็พอรู้นะ
เอาอย่างนี้ต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์
มีอะไร
นี่ไง ลูกวอลเลย์บอล
อย่างเดียวเลยเหรอ
ก็นอกจากมีลูกวอลเลย์บอลก็ต้องมีหมดละ
มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะทั้งสนามเนี่ยนะมีแค่ลูกวอลเลย์บอล
เอ้านี่เขาจะเรียกวอลเลย์บอลเหรอ
มึงรู้จักเน็ตไหม
รู้จักสินี่มันยุคอะไรแล้ว ฮะไม่มีเน็ตกูจะเข้า YouTube เข้าอะไรได้ยังไงล่ะ
ใช่เนาะสมมติแบบเน็ตโดนตัดเนี่ยมันก็จะเล่นอะไรไม่ได้เลยอีทุย มึงบ้าหรือเปล่าเน็ตไม่ใช่เน็ต
ไม่รู้
อ่ะต่อไปนะแผนการเล่น
แผนการเล่น
มึงจะต้องรู้จักว่ามันจะต้องมีหน้าคู่หน้าสาม
หน้าคู่หน้าสาม
หน้าคู่คืออีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
หน้าสามอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
รู้จักไหม
รู้จักหน้าสาม
มันเป็นยังไงหน้าสามเนี่ยมึงอ่ะ
นี่ไง นี่เองลำพูนหยิบมา
นี่คืออะไร
ก็หน้าสามไง
หน้าสามแบบนี้แหละถ้าวุฒิมีนักเลงมานะมึงเอาไปฟาดเลยฟาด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 แล้วกูจะฟาดมึงด้วย
ผมว่าลำพูนเรื่องอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ก็หน้าสามไง
หน้าสามก็คือคู่สองเนี่ยคือมีสองคนหน้าสามก็คือมีสามคน
เอ้า แล้วไม่บอกลำพูนอ่ะงงเนี่ย
เอามานี่เลย นี่มันไม้หน้าสามเอางี้ทฤษฎีเนี่ยมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเวลาแกเล่นเล่นไปปุ๊บเนี่ยแกสงสัยว่าเฮ้ยเราสามารถทำคะแนนได้หรือไม่เนี่ยแกอยากรู้เนี่ยแกขอ challenge ได้เลย
Challenge เหรอ
ถ้าสงสัยนะว่าฝั่งเราอะเสิร์ฟไปเสร็จปุ๊บ
challenge รู้
ลง
challenge รู้ลำพูนจะเป็น
แต่ ทำให้ดูเลย
ไล่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ทำให้ดูเลย อ่ะ
มาแล้ว
อีลำพูน
มาแล้ว
นี่มึงจะฟังเขาสอนไหมเนี่ยฮะ
คือนี่ไง challenge ลำพูนจำเป็นนี่หมาล่า เดี๋ยวเราพูดจาได้แล้ว
ฮะ
เราพูดจาเล่นแล้ว
challenge
ใช่เลย
อ๋อ challenge อันนี้ challenge
ใช่
ดีเลยมึงแจกให้กรรมการด้วยนะจะได้ challenge กันทั้งแถบนี่โอ้โหอีเวน กูจะไม่สอนแล้วนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันคนละ challenge อันนี้ challenge อันนั้น challenge challenge คือการดูภาพย้อนหลังอะ
แล้วกูจะดูมึงไหมล่ะนี่กูทำหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกับมึงเนี่ยฮะเอางี้เอาการเล่นเลยแล้วกันการเล่นของมันเนี่ยคือแกเนี่ยจะต้องคอยเซตให้เพื่อน เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมว่าต้องวางแล้วอะ
แล้วผมรู้อ่ะ
การเล่น
จะ
แกต้องคอยทำไม
เซ็ต
เซตให้ใคร
ให้เพื่อน
ดี
ทำเป็น
ทำเลย
เอาตรงไหนคะคุณลูกค้า
เฮ้ยเอาแสกกลาง
แสกกลางแสกข้างได้ไหม70 30
เอาแบบนี้แล้วก็ลงเยลนะลงเยลนิดนึงไม่ต้องแข็งมากนะ
ได้ เดี๋ยวเราพูนซอยให้
ใช่ซอยเลยซอยทีๆเลยอีสัตว์ ทำอะไร
ก็เซ็ตไง
มันคนละเซตกันวันนี้มันเซตผมเซตคือเซตลูกอะเซตลูกอะ ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ยจะกลับดีกว่า
เอ้ย เจ้าไม่ลิปติกอ่ะ
เอางี้ก่อนที่แกอยากจะได้แต้มเนี่ยแกต้องเสิร์ฟก่อน
ได้เสิร์ฟเป็น
ไปทำให้ดูเลย
ได้ครับ
ดีเดี๋ยวจะรอตรงนี้ เวลาการเสิร์ฟมาดู นี่ แล้วก็ตีมันต้องตีลงไปเลยแบบนี้
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
รับเป็นน้ำแดงสักแก้วชื่นใจไปก่อนครับ
หุยมารยาทดีจังเลยนะคะเนี่ยเสิร์ฟเป็นขนาดนี้อุ๊ยต้องทำได้แน่ๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ให้ทิปนะคะ
ทักแล้วพูดแบบนี้ทำไมอ่ะ
มันคนละเสิร์ฟกันนี่มึงทำอะไรเนี่ย
ก็ถามว่าเสิร์ฟเป็นไหม
มันคนละเสิร์ฟ
แล้วมันเสิร์ฟไหนอ่ะ
เสิร์ฟลูกบอล เสิร์ฟลูกบอลเสิร์ฟยังไงเสิร์ฟลูกบอลเมื่อกี้มันเสิร์ฟน้ำ
แล้วลูกวันไหมคะ
อุ้ยเอาค่ะอีเวน โอ้ยฉันนั้นเหนื่อยกับแกจริงๆเลยอ่ะเอางี้สุดท้ายแล้ว ฉันจะสอนการบล็อก
การบอก
การบล็อกนี่คือสำคัญมากเราต้องบล็อกขู่ฝั่งตรงข้าม
ง่ายที่สุดที่สอนมา อันเนี้ยข้อนี้ง่ายที่สุด
ไหนลองทำดูสิ
ได้เลย
ไป ว้าย ว้ายน่ารักจังเลยค่ะอุ้ยชื่ออะไรคะน้องคะ
ชิชิโร่ครับ
ชิโร่เหรอ อีนี่หมาไม้ค่ะไม้ค่ะไปข้ามไม้มาเลยนะคะ
อย่ายกไก่ค่ะ
ไปเลยอย่ายกกัน ไป วิ่งเลยค่ะวิ่งเลยค่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยนี่ค่ะไม้ค่ะไม้ค่ะอีกทีนะคะอีกทีนะคะอยู่ยาวๆค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ต้องขอโทษแทนพี่น้องชาวนักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยนะคะหนูเป็นเพื่อนที่ไม่ดีเองค่ะที่สอนยังไงเพื่อนก็ไม่จำและทุกคนเชื่อไหมคะเพื่อนหนูอะยังไงก็เล่นวอลเลย์บอลไม่เก่งแล้วก็เล่นวอลเลย์บอลไม่เป็นค่ะขอโทษจริงๆค่ะ ค่ะลูกค่ะลูกโอ้ยเดี๋ยวให้ขนมนะเดี๋ยวให้ขนมโอเคนะขอมือขอมือโอเคมือนี้มือนี้ดีค่ะเอาหมุนหน่อยค่ะหมุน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 น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยโอเคค่ะ